vivo วาย ศูนย์ สอง เอส ราคาในประเทศไทยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับดีไซน์ที่ดูสวยพรีเมียม พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และมีหน้าจอ เอช ดี Plus หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C หลุดภาพ render Moto Edge สามสิบ Ultra และ Edge สามสิบ Neo โชว์สีตัวเครื่อง Pantone สุดชิค พร้อมกับสเปคที่แน่นๆ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนะครับทาง vivo ประเทศไทยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องจากตระกูล Y Series เพิ่มเติมมาอีกรุ่นนะครับ vivo วาย ศูนย์ สอง เอส กับราคาเป็นทางการคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ดีไซน์สวยใหม่สวยทันสมัยนะครับ แบตอึดแล้วก็หน้าจอใหญ่เต็มตาด้วย vivo วาย ศูนย์ สอง เอส ชูจุดเด่นเรื่องแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับหน้าจอ Halo Full View Display ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus บนการดีไซน์พรีเมียมลงโค้ง สองจุดห้า ดี จับถนัดมือผสานกับฝาหลังแบบด้านเป็นประกาย ป้องกันรอยขีดข่วนและรอยนิ้วมือติดตั้งกล้องหลัง เลนส์หลักความละเอียด แปด ล้านพิกเซล vivo วาย ศูนย์ สอง เอส นั้นเลือกใช้ชิปเซตระดับเริ่มต้น MediaTek Helio พี สามสิบห้า จับคู่กับ RAM สาม กิก ROM สามสิบสอง กับระบบ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสอง มีพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ตัวนี้จะมีรูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยนะครับ vivo วาย ศูนย์ สอง เอส เปิดราคาเป็นทางการอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับตัวเครื่อง สอง สีได้แก่สีฟ้า แล้วก็สีดำครับ พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ vivo Brand Shop ทุกสาขา และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ วางขายในไทยแล้วสนใจลองไปดูเครื่องจริงดูก่อนได้นะครับ ชอบยังไงก็ตัดสินใจซื้อได้นะ Motorola กำลังจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ เอ สามสิบ Series ในช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับ และมีการคาดการณ์ว่าจะมาถึง สาม รุ่นด้วยกัน ได้แก่ เอ สามสิบ Ultra เอ สามสิบ Fusion นะครับ แล้วก็ เอ สามสิบ Neo ซึ่งล่าสุดนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของรุ่น Ultra กับ Neo เนี่ยหลุดออกมาผ่านทาง Twitter เราก็เลยนำมาฝากกันสำหรับแฟนๆ Moto นะครับ Motorola เอ สามสิบ Ultra ตัวนี้เนี่ยมีความสวยงามจากภาพ render จะเห็นได้ว่าตัว เอ สามสิบ Ultra นั้นจะมีดีไซน์เหมือนกับ Moto เอ็กซ์ สามสิบ Pro ที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนไป เพราะเป็นการรีแบรนด์หรือเป็นการเปลี่ยนชื่อมาสำหรับเวอร์ชันที่ขายนอกประเทศจีนหรือที่เรียกว่า Global นั่นเอง ตัวเครื่องมีหน้าจอนะครับแบบกรอบโค้งเจาะรูฝังกล้องหน้าไว้ด้านบนของหน้าจอ ตรงกลางด้านบนนะครับ ในส่วนของกล้องหลังมี สาม ตัวด้วยกันประกอบด้วยไฟแฟลช แอล อี ดี ครับเป็นแบบเส้น แล้วก็มีให้เลือก สอง สีนะครับ คือสีขาวแล้วก็สีดำ Moto Edge สามสิบ Ultra นั้นจะมีสเปคเหมือนกับ Moto X สามสิบ Pro อันได้แก่หน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง กล้องหน้า หกสิบ ล้านพิกเซลครับ กล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซล บวกกับเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่รับระบบการชาร์จที่เร็วนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ และไร้สายสูงถึง ห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียว ในขณะที่ Edge สามสิบ Neo นะครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งของเขา มีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันได้แก่ Phantom นะครับ Black Oxy นะ Aqua Form นะครับ Ice แล้วก็ Very Pearl นะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูฝังกล้องหน้าไว้ด้านบนของหน้าจอนะครับ แล้วก็มีกล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วย หน้าจอ AMOLED ครับ ที่เขามีมาให้ หกจุดสองแปด นิ้ว ส่วนกล้องเนี่ยมี สาม ตัวก็คือเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสาม ล้านนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งยังไม่ทราบเนาะ แล้วก็กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ หน้าจอเขาความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ Snapdragon หกเก้าห้า แบตเตอรี่ สี่พันยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ การชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ทั้งนี้เนี่ย Moto Edge สามสิบ Ultra และ Edge สามสิบ Neo นั้นยังไม่มีวี่แววจะเปิดตัวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะทยอยอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังหาของอร่อยกินกันอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้กันเลยครับกับร้านที่ชื่อว่า เซเว่นชิค ที่มีอาหารหลายประเภทให้เลือกสรรกันไม่ว่าจะเป็นอาหารทานเล่นอย่างปีกไก่นิวออร์ลีนส์สเต็กไก่ spicy ไก่คาราเกะหรือจะเป็นอาหารแช่แข็งอย่างหมึกไข่แดดเดียวปลาอินทรีแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวอาหารคลีนก็มีนะอย่างอกไก่นุ่มปรุงรสมีหลายรสชาติให้เลือกแล้วยังมีสินค้าที่ทางร้านเนี่ยผลิตเองโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกอกไก่ยอซึ่งเป็นสูตรไร้แป้งไร้น้ำตาลเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นสายคลีนหรือคีโตก็สามารถทานได้นะครับทางร้านเนี่ยมีการสั่งผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รองรับแถมรีวิวจากลูกค้านะครับก็มีชื่นชมเรื่องแพ็กเกจที่เจ้าของเนี่ยมีความใส่ใจในการซีลสินค้าด้วยตัวเองทุกล็อตจนผลคะแนนโหวตของร้านสูงไปถึง สี่จุดเก้า เต็ม ห้า คะแนนอย่าลืมนะครับถ้าคิดหาของอร่อยราคากันเองฝากร้านเซเว่นชิคไว้ด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย